สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน มาพบกับช่องช่างนุพารวย คลิปนี้แอดมินจะพาท่านผู้ชมไปแปลปกสลากนะคะ ปริศนาตัวเลขจากปกสลากคือให้เข้าต่อเนื่องมาหลายงวดแล้วนะคะ ซึ่งงวดที่ผ่านมาปกสลากนี้คือให้ห้าหนึ่งกันตรงๆไปเลยค่ะ ถ้าเรามองรูปงูกลับหัวนะคะ ตอนแรกมองเห็นเป็นเลขสอง ถ้าเรากลับหัวก็จะเป็นเลขห้า และก็มีมีงูแค่ตัวหนึ่งก็เป็นเลขหนึ่งนะคะ นั่นก็คือห้าหนึ่งกันตรงๆไปเลยค่ะ สำหรับงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองห้าหกแปด นี้นะคะ ตัวเลขปริศนาจากหน้าปกสลากก็คือเห็นเป็นชัด เป็นตัวเลขเด่นๆกันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะไปแปลปกสลากฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องด้วยนะคะ
คลิปนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ตัวเลขก็เป็นเพียงแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
เรามาดูตัวอย่างสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันเลยค่ะ สลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ งวดนี้เลื่อนไปออกวันที่ สิบเจ็ด เนื่องจากวันที่ สิบหก เป็นวันครูก็เลยเลื่อนออกมาเป็นวันที่ สิบเจ็ด นะคะ เราไปชมตัวเลขและแกะตัวเลขปริศนาจากภาพหน้าปกกันเลยค่ะ สวัสดีปีใหม่ หนึ่ง มกราคม งวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ตามที่เห็นกันชัดๆ เห็นกันเด่นๆ ตัวเลขที่เราเห็นตัวแรกก็จะเป็นเลขสอง เลขห้า เลขหก และเลขแปดนะคะ นี่อาจจะเป็นตัวเลขปริศนาที่กองสลากแอบใบ้ให้ ก็คือตัวเลข สอง ห้า หก แปด ให้เห็นกันชัดๆ และเด่นๆกันเลยนะคะ ต่อมานะคะ ให้ท่านผู้ชมมองที่งู งูนี่มีสองตัวนะคะ ถ้าแปลตามตำราหวยหรือตำราทำนายฝันนะคะ งูจะเป็นเลขแปด แปด และงูก็มีสองตัวก็คือ แปด สอง แอดมินจะให้เด่นที่เลขแปด งวดนี้นะคะ ให้เด่นที่แปด แล้วก็เลขสอง ต่อมา ตามภาพจะมีกล่อง กล่องของขวัญสองกล่องอยู่ระหว่างเลขแปดและเลขสอง นั่นก็คือ กล่องนี้เราแปลเป็นตัวเลขก็คือเลขเก้า ก็คือ เก้าสอง แอดมินก็จะให้ตัวเด่นเพิ่มไปอีกตัวหนึ่งก็คือเลขเก้า เพราะว่าเลขสองมีอยู่แล้วนะคะ สำหรับตัวเด่นงวดนี้ก็จะเป็น แปดสองเก้า ซึ่งก็ตรงกับตัวเลขปริศนาที่กองสลากให้มาตามรูปที่เห็นเป็นชัดๆก็คือ สองหกแปด ถ้าเลขเก้ากลับหัวก็เป็นเลขหกได้นะคะ และเรามาชมอีกปริศนาตัวเลขที่กองสลากเขาเน้นให้จากรูปภาพปกสลากนะคะ ท่านผู้ชมสังเกตดีๆนะคะ กล่องสองกล่อง จะวางทับที่เลขสองและเลขแปด ซึ่งก็หมายความว่ากองสลากอาจจะเน้นให้ที่เลขสองและเลขแปด และอีกจุดหนึ่งที่ท่านผู้ชม สังเกตดีๆที่เห็นเป็นเด่นๆชัดๆก็คืองู งูตัวใหญ่สองตัว ทับอยู่ที่ตัวเลขสองตัวเลขนะคะ ตอนนี้ตามที่มองเห็นเป็นชัดๆและเด่นๆ นั่นก็คือเลขห้าและเลขหก ตัวเน้นที่แอดมินอยากให้ท่านผู้ชม เน้นก็คือ สองแปด และห้าหก ค่ะ ต่อมาสังเกตอีกจุดหนึ่งนะคะ ซึ่งแอดมินเห็นก็คือเป็นรูปลูกโป่งนะคะ ถ้ารับตามลูกโป่งก็จะมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้า ลูกค่ะ ลูกโป่งมีเก้า แอดมินคิดว่าเก้าก็ยังจะอยู่เหมือนเดิม ต่อมามาดูที่ภาพดอกไม้ ดอกไม้นี่มีคือ มีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ดอกไม้ที่ตามแอดมินเห็นจะเป็นห้าดอก แอดมินคิดว่างวดนี้เก้าและห้าอาจจะยังอยู่ หรืออาจจะเป็นเก้าห้า หกห้าก็ได้ค่ะ นี่ก็เป็นตัวเลขปริศนาจากปกสลากที่แอดมินวิเคราะห์ หรือท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวไหนสามารถแนะนำกันได้นะคะ ต่อมาเรามาดูชุดเน้นและสรุปให้เลยนะคะ แอดมินจะสรุปให้ดังนี้นะคะ งวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ แอดมินจะให้เด่นเป็นที่ แปด เก้า สอง สามารถนำเลขแปด เลขเก้า เลขสอง ไปวิ่งรูดได้เลยนะคะ สำหรับท่านไหนมีงบมากหรือชอบตัวไหนจับใส่ได้เลยค่ะ ต่อมาคือถ้าเป็นชุดเน้น เน้นก็คือ ห้าหก หรือ ห้าเก้า และ สองแปด แอดมินจะจับให้สองตัวตามตัวเลขหน้าปกปริศนาที่เป็นตัวเลขที่เห็นชัดๆก็คือ สองห้า สองหก สองเก้า เลขเก้ากับเลขหกอาจจะเป็นตัวเดียวกันอาจกลับหัวกันก็ได้นะคะ ก็ระวังไว้ด้วย ระหว่างเลขเก้าและเลขหกนะคะ ต่อมามาดูชุดสามตัวที่แอดมินจะจับให้ท่านผู้ชมนะคะ ก็คือ สองห้าหก สองห้าแปด ห้าหกแปด นี่ก็เป็นตัวเลขปริศนาจากหน้าปกสลาก กินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือท่านผู้ชมท่านไหนสามารถอยากได้เป็นสี่ตัวก็จัดไปเลยที่เลข สองห้าหกแปด สำหรับสถิติหวยย้อนหลังนะคะ งวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด งวดที่ผ่านมางวดล่าสุดนะคะ สามตัวก็ได้เข้าคือ เก้าเจ็ดเก้า สามตัวก็คือ เก้าเจ็ดเก้า สองตัวล่างก็คือ หกหนึ่ง นะคะ ซึ่งผลสลากกินแบ่งงวดปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด งวดที่ผ่านมา ก็คือเลขยังติดที่ เก้า และ หก แอดมิน คิดว่าเลข หก และ เก้า อาจจะยังอยู่นะคะ งวดนี้ หรือท่านผู้ชมท่านไหนมีความคิดเห็นแบบไหนสามารถแนะนำกันได้ด้วยนะคะ นี่ก็เป็นตัวเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ และขอให้ท่านผู้ชมโชคดีถูกหวยรวยเบอร์กันทุกท่านนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินและช่างนุพารวยด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
คนเราโชคลาภวาสนาไม่เท่ากัน บางคนมีโชคลาภมาก บางคนมีโชคลาภน้อย วันนี้ช่างนุก็เลยได้เอาคาถา ถูกหวยของหลวงปู่สวง แห่งวัดบ้านไผ่พัฒนา เทวดาเดินดินได้เอามาฝากท่านผู้ชมทุกท่าน เพื่อเสริมดวงเสริมบารมีเสริมโชคเสริมลาภ เสริมทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ดังใจคิดกับคาถาถูกหวยของหลวงปู่สวง ตั้งจิตฟังตาม หรือว่าจะสวดไปพร้อมๆกันก็ได้นะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สหหวยยังเอหิ อัคคชายะ อัคคชาหิ สหหิโต เอหิมะมะ กลุยเนียสัจจัง จักขุวิญญาณัง สติโลกวิทู สัทธาเทวะมนุสสานัง อุอะคหะนิมิตตัง สวดก่อนซื้อหวย สวดก่อนนอน คาถาขอนิมิต สวดก่อนนอน สวดก่อนวันหวยออก หรือใช้สวดก่อนซื้อหวย ตามเวลาที่สะดวก สวดภาวนาร้อยแปดจบได้ยิ่งดีมากเลยนะครับ ท้ายสุดสุดท้าย ขอบารมีของหลวงปู่สวงได้โปรดเมตตา โปรดโชคโปรดลาภ ให้ท่านผู้ชมทุกท่านถูกหวยรวยเบอร์กันทุกๆคนได้รางวัลที่หนึ่งกันทุกๆท่าน สวัสดีครับ